สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับพี่อนุชิตเนาะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอนุชิตครับ
ครับผม
ครับ
สอบถามหน่อยพี่จริง ๆ แล้วเนี่ยงานงานที่พี่ทำเนี่ย <coughs> ความยากมันคืออะไรพี่
ความยากครับ ความยากคือตอนแรกๆครับ คือความยาก แต่ตอนถ้าเราไปเรื่อยๆจะสบาย ก็จะเข้าใจเอง
ก็เหมือน เหมือนกับว่าตอนเราฝึกงานใช่ไหม
เนี่ยครับ ตอนเราฝึกงานก็เหมือนเราต้องนับหนึ่งใหม่อ่ะ แต่พอเราทำไปเรื่อยๆ เราก็จะชิน เราก็จะรู้เอง
ขยับรถออกครับพี่ พี่พี่นาวาเอารถออกข้างในพี่
ต่อเดี๋ยวเขาจะเข้าช่องนี้
ได้ครับ โอเค เออเอาเอาใหม่นะพี่
ครับ
<laughs> ความยากก็คือตอนแรกๆเนาะ
ครับใช่ตอนแรกๆครับเป็นกันทุกคนนะครับ แรกๆว่าเราไม่รู้งาน
เอาเอาพี่เป็นตัวอย่างได้ไหม ประมาณกี่อาทิตย์ที่ว่ายาก
โอ้ถ้าผมให้เต็มที่อะถ้าถ้าเราผมนะครับ อาทิตย์อาทิตย์ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เต็มที่พออาทิตย์ที่สามนี้เราก็จะไปเรื่อยๆเพราะเรารู้แล้วว่าต้องไปยังไง
มันเหมือน
แล้วถ้างาน
มันเหมือนเราเข้าใจมัน
ครับ ถ้ามันถ้าคือถ้าถ้าสอนคนต่อคนอ่ะ มันไม่รู้เรื่องเราต้องปฏิบัติเลยถึงจะรู้ เราต้องปฏิบัติแล้วจะรู้ว่าความยากความง่ายเป็นยังไง
แสดงว่าสิ่งที่ยากก็คือ การลงมือทำการจดจำวิธีการทำงาน
ใช่ครับ
แล้วก็น่าจะเกี่ยวกับพวกความรอบคอบ
ใช่ครับ
ความรอบคอบก็สำคัญนะพี่เนาะเรื่องเคม
ครับ ใช่ใช่ครับ
โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับพี่
เข้มครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคลิปวันนี้ของเรานะครับผมทางเราเองก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะแนะนำติชมในส่วนต่างๆนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์เพื่อที่จะมาปรับปรุงในคลิปต่อๆไปครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบหรือคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปดีๆออกมาต่อไปนะครับแล้วคลิปต่อไปนั้นจะเป็นคลิปที่ให้ความรู้หรือเตือนภัยเกี่ยวกับอะไรด้านโลจิสติกนั้นมาตามดูกันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้แบงก์ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ